ต้องยอมรับ มันเป็นมติของประชาชนที่จะให้พรรคก้าวไกลคือผู้ชนะเราเป็นคนเลือกมา ประธานสภาก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกล ประธานสภาก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกล
ไหนบอกว่าประชาธิปไตย คนเข้าใกล้ไม่ได้เลยเข้าใกล้เป็นด่ากันอยู่อย่างนี้ นะครับ ไม่ยกนิ้วกลางก็ด่ากันอยู่อย่างนี้เลย นะผมมาดีๆเนี่ย
นี่ก็มาดีนะไม่ใช่มาไม่มาไม่ดีนะครับ
เฮ้ย ไป นั่นไอ้พงษ์ไม่เอา เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวเสียงานหมดเว้ย ออกเราทำไง
ผมจะยื่นหนังสือ
มาก่อความวุ่นวายอย่างเงี้ยพี่จะคุมคนของพี่ยังไงเพราะเขาทำตัววุ่นวาย
ผมแจ้งเขามารับหนังสือแล้วครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
แค่วุ่นวายคนเดียวเนี่ยคุณจะมีปัญหาอะไรบ้างล่ะ อะคุณมีปัญหามากเลยอ่ะแค่คนเดียวผมก็ห้ามผมได้
พวกคุณด่า
ฮะคุณด่าคนอื่นเขาได้ เป็นไรอ่ะ
ถ้าคุณพูดอย่างนี้คุณแตกแยกคุณออกไปดีกว่า
พวกของคุณน่ะยั่วยุจะตายทำไมไม่ห้าม
ออกมา ออกมาออกมา ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีนะพวกเราเนี่ยผมเป็นคนนำ ห้ามใครคุยกันหลังเด็ดขาด ผมเป็นคนนำ แล้วผมมาดีๆ อย่าไปเข้าทางเขา ยังมาด่าอีก
มีพวก ยุนะคะด่าอยู่ด้านหลังนะคะ ทางเราเลยขึ้นนะคะ ใครเข้ามานะคะกดแชร์ให้
เมื่อกี้นี้พูดกันมาแล้วห้ามมีเรื่องเด็ดขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลค่ะเดินทางมารับหนังสือจากนายอานนท์กลุ่มศปปสนะคะ
คราวนี้ ผมมาเนี่ยนะผมมาดี
ครับ
นะผมมา จะมาถามจุดยืนของนายพิธา นะครับว่า ถ้าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยเนี่ยพลเอกรังสิตเนี่ย การที่นายรังสิมันต์โรมเนี่ย ไปเสวนาที่ธรรมศาสตร์วันนั้น
ครับ
นะครับที่ว่าจะเปลี่ยน วันชาติจากวันที่24เป็นวันที่จากวันที่5เป็นวันที่24เนี่ยนะครับ อยากจะถามนายพิธาว่า ท่านจะมีจุดยืนแบบไหน ไอ้เรื่องมาตรา112เนี่ยก็พอควรแล้ว นะครับ มาเรื่องจะเปลี่ยนวันชาติอีกแล้วเท่ากับว่านายรังสิมันต์โรมเนี่ยจะตอกลิ่มความแตกแยกหรือไม่ เท่านั้นเองผมมาถามก็อยากจะให้นายพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีหรือท่านก็ได้ตอบผมหน่อยว่าจุดยืนของท่านเนี่ยแบบไหน ครับถ้าผมอยากจะให้นายพิธา เป็นนายกรัฐมนตรีนะเพราะว่านโยบายเขาดีแต่ นายพิธาจะต้องไม่เข้าข้างคนผิด เอาคนที่ หมิ่นมาตรา112เข้าคุกให้หมด และพวกเราก็จะสนับสนุน นะครับเพราะว่ามันมีหลักฐาน การกระทำความผิดนะครับวันนี้ผมขออนุญาตอยากจะให้ท่านเนี่ย ช่วยอธิบายนะ หรือว่านายพิธาก็ได้ครับช่วยอธิบายผมฟังหน่อยว่า ท่านจะมีจุดยืนอย่างไรกับพวกเรากับประชาชนคนไทยเนี่ย ผู้ รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผมไม่อยากให้ ใครมาตอกลิ่มความแตกแยกขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับ ครับ
ครับก่อนอื่นผมอยากยืนยันนะครับขอบคุณที่มาที่วันนี้มาแล้วก็คิดว่าเราได้มาทำความเข้าใจกันนะครับ
ครับ
อย่างแรกผมยืนยันว่ารัฐบาลนะครับของก้าวไกลแล้วก็ของทั้ง8ร่วม8พรรคร่วมนะครับยังไงก็ตามเราเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคน คนทุกกลุ่ม
ดีครับ
นะครับอย่างแรกก่อนหลักการอย่างที่2เนี่ยผมเชื่อว่าที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับที่บางครั้งออกทางหน้าสื่อแล้วอาจจะทำให้เรามีความเข้าใจผิดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยได้นำเรียนต่อพี่ต่อหน้าโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่นโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันนะครับเราไม่เคยมีนโยบายอะไรที่ พี่เคยได้ยินมานะครับผมขอเล่าจุดยืนให้เราให้ฟังแล้วกันนะครับจุดยืนของเราก็คือเรายืนยันในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ
ครับ
แล้วก็
เยี่ยมเลยครับ
ครับอันนี้ก็จริงๆเป็นนโยบายหาเสียงของพวกเรามาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่เรายืนยันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายืนยันในเรื่องของการคุ้มครองหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับก็ทุกชุดกฎหมายที่เราได้ยื่นข้อเสนอนะครับถ้าจริงๆทางทุกท่านรวมถึงพี่เองนะครับถ้าลงไปศึกษาในรายละเอียดเนี่ยเราไม่ได้มีการต้องการยกเลิกนะครับจริงๆเราก็ได้เสนอเรื่องของการแก้ไขไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนะครับหรือแม้แต่ในข่าวของ ท่านรังสิมันต์โรมเองเนี่ยจริงๆก็ไม่เขาก็แค่เล่าในข้อเท็จจริงเชิงประวัติศาสตร์นะครับเราไม่ได้มีการเสนอเป็นนโยบายพรรคแต่อย่างใดนะนี่ก็ถือว่าได้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกัน
เดี๋ยวนะในหนังสือนี้ผมก็เขียนไว้นะครับว่าที่นายรังสิมันต์โรมพูดเนี่ยก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นนโยบายพรรค
ครับ
แต่ว่า ในฐานะที่นายรังสิมันต์โรมเนี่ย เป็นผู้บริหารในพรรคคนหนึ่ง
ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ